มาเฮ็ดงานก็จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย นั่งไปนั่งมาก็คิด หิวข้าว กับข้าวน่ะมีอยู่แล้วเดะ แต่ว่าบ่ค่อยอยาก ก็เลยมาเบิ่งลูกชิ้นทอดจ้า ก็เลยมาซื้อ เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นทอดจ้า อยู่ร้านลูกชิ้น อันนี้เราก็เดินกลับร้านเราเด้อ นั่งไปนั่งมาก็คิดอยาก คิดหาแต่แนวกิน ซำพอมันอ้วนจ้าพี่น้องเอ้ย อันนี้เราก็สิย่างกลับร้านเราเด้อจ้ะ มาถึงร้านแล้วก็จะกินเลยจ้า อันนี้ก็แซ่บจ้ะ อันนี้เป็นไส้กรอกวุ้นเส้น แบบทอดเหมือนลูกชิ้นเลยจ้ะตัวนี้นะ กินลงไป กินแล้วก็มาต้มมาม่ากินต่ออีกจ้ะพี่น้อง
คือสิบ่ได้สร้างดอก
<laughs> กินคักกินแน่มื้อนี้นะ
เออ
พอดีคุณแม่ในร้านเพิ่นต้มมาม่าให้กิน ต้มมาม่าใส่ไข่ใส่ผักจ้ะแซ่บแรงสดสดแท้แท้จ้า
เออ เอาแบบนี้เอาไปหาทุกคน
นั่งไปนั่งมานี่กินเบิดสองอย่างสามอย่างแล้วพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดงานก็บ่คุ้มดอก คอบตัวเองกินหลาย อันนี้ก็สิเป็นถ้วยที่สองจ้า สดสดแท้แท้ แซ่บแรง กินคักกินแน่แต่ละมื้อนะ เฮ็ดแนวใดเนาะ คนเราเกิดมาเพื่อกินเนาะ อยู่เพื่อกินเนาะ เราหาเงินได้เราก็ต้องซื้อกินจ้า <laughs> เว้าไปเว้ามาก็คิดอยากหัวตัวเอง
ตัวนั้นเนาะ
ทั้งพากย์เสียงถูกทั้งพากย์เสียงผิด ดูตัวเองกินนะจ๊ะ
แม่น
แล้วก็ขำ แซ่บแซ่บแท้ <laughs>